อันนี้นาอยู่ในเรือภายในเรือแล้วนะคะ อันนี้ นี่คือเรือลำนี้ค่ะ ฟยอดนะคะ เขาก็จะมีข้อแนะนำให้ว่า อะไรยังไงนะคะ อันนี้ อันนี้ห้องโถงเรือค่ะ ห้องโถงเรือนะคะ ก็จะมีช่องหน้าต่างให้ นะคะสวยงาม นะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ นี่
การขึ้นเรือก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบ
ห้าห้าห้า
ห้าร้อยห้าสิบห้านอครับ
เนี่ย นี่นะเขาก็เลือกคือเรือเคลื่อนไป อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ จากเมืองเนี่ย เออร์เลนวันเกน นะคะ ไปเรื่อยๆ
บริเวณท้ายเรือ
อันนี้ออกได้นะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ห้องเก็บกระเป๋า อันนี้นะคะ มีที่นั่งดื่มกาแฟนะคะ อันนี้ก็จะมีห้องน้ำนะคะ นี่ เขาจะมีให้ดาวน์โหลดแอปเนาะ นี่เขาก็จะมี ห้องโถงข้างล่าง เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะ อันนี้ แต่ข้างบนก็จะหนาวหน่อยนะ อันนี้ จะหนาวหน่อยนะ จะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะ นี่ นี่ โอ้ว้าว อันนั้นเมืองที่เราจากมา น่ะ นี่คือเมืองที่เราจากมาเออเล่นอยู่ฝั่งนู้นละ ค่ะโอ้ยเรือนี่วิ่งเร็วนะ นี่ นี่บรรยากาศ ระหว่างทางเดิน ไปฟยอร์ด นะคะ นี่ทิวทัศน์สวยงามค่ะ นี่จะเป็น ด้านหลังของเรือนะคะ โอ้เราวิ่งมาแป๊บเดียวอะ่ะ ไม่ถึงสามนาทีออกฝั่งมาไกลมากเลย โอ้เรือนี้เร็ว วิ่งเร็วค่ะ สามนาทีเอง โอ้ย แล้วเราก็จะวนมาตรงนี้นะคะ นี่ จะขึ้นไปได้อีกชั้นหนึ่ง เราก็จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นเนี่ยค่ะภูเขา ตรงนี้ก็คือ ที่เราเดินเรืออยู่นี่เรียกฟยอร์ดก็คือธารน้ำแข็ง ในสมัยก่อน แต่ปัจจุบันนี้ก็จะกลายเป็น เนี่ยค่ะลำน้ำลำธาร นี่นะคะ เราก็จะวิ่งไปตรง ยอดตรงนั้น นี่คือฟยอร์ด นี่ นี่ ไปเรื่อยๆ อันนี้คือฟยอร์ดนะคะ ก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆตลอดทาง ฟยอร์ดฟยอร์ดของนอร์เวย์ค่ะ นี่นะคะ สวยงามมาก ก็จะล่องไปอย่างเงี้ยประมาณชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ แวะจอดตามท่าต่างๆที่จะมีผู้โดยสารขึ้น เรือลำนี้เขาออกจากฟัมนะคะแต่เราจะนั่งจากแค่โอลนมา เราจะไม่นั่งย้อนรถไปหาขึ้นที่ฟัมค่ะ นี่นะคะ ที่เราเดินตามมาทางนั้นนะคะ เราเดินลงทางทางนั้นมา นี่นะคะ อันนี้เรียกว่าฟยอร์ดนะคะ ยอร์ดของนอร์เวย์ ผู้โดยสารนะ วันนี้ผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะน่าจะประมาณร้อยท่านน่าจะได้ เย็นมาก หนาวมากค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เป็นระยะระยะนะคะ